แต่ว่ามันก็ ไหมครับ ครับผมยังมีอีกเพลงหนึ่งเหนื่อยกันหรือยังครับ งั้นไปต่อกันเลยครับ
เห็นใครๆก็บอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆก็บอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตาย ผมได้ฟังบ่อยๆเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยไม่กลัว ผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัวตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามาว่าเธอได้นั่งมองตา บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง โอ้ if you wanna be my baby if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงต้องคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ก็ผมนั้นเจอมาบ่อยที่เขามาพบแล้วก็จากไป ผมก็โดนมาบ่อยยังตกหลุมรักคนใจร้ายเหมือนจะโดนเขาสาปให้มีแต่รักที่ต้องปวดใจเหมือนจะโดนจนแค่แต่ยังไม่ไหวอยากมีไว้ ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา ว่าเธอได้นั่งมองตา โอ้บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้งโอ้ if you wanna be my baby if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงามีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอเสียงด้วยครับ บอกหัวใจเอาไว้ว่าอยากลองอีกสักครั้ง Oh if you wanna be my baby if you wanna be my girl ช่วยบอกให้ผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหนคงแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผม เหงา มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมคลายเศร้า คงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาส คงจะต้องทำพ อีกครั้งหนึ่ง
เอาช่วยกันร้องนะครับ
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุดเหงาเป็นคุณและคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหายเศร้าคงไม่มีโอกาสถ้าคุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ